สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาสอนแต่งหน้าลุคนี้นะคะใน zepeto ค่ะ อันดับแรกก็กดเข้าไปที่การแต่งหน้าก่อนเลยนะคะ กดไปอันบนสุดค่ะ ก็อันนี้นะคะก็จะเอาเครื่องหัวนะคะ ก็คือเอาออกไปให้หมดเลยนะคะ เพื่อที่จะได้แบบว่าไม่รกรุงรังเกะกะในการแต่งหน้านะคะ ตอนนี้ก็เอาออกครบหมดแล้วนะคะ ก็มาทำกันเลย ลบเมคอัพออกเลยนะคะ เพื่อที่จะได้ให้ทุกคนเห็นเลยนะคะ ว่าอันนี้ก็คือแบบว่าแต่งสดๆให้ทุกคนดูเลย อันนี้นะคะจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับหน้าค่ะ ก็ทุกคนปรับเองได้นะคะ ก็ให้ทุกคนเลือกมาปรับตรงนี้ก็ได้เลยนะคะ อยากปรับยังไงแล้วแต่โครงหน้าของทุกคนเลย ต่อไปนะคะก็จะกดไปที่แปรงค่ะ กดไปที่คำว่า brusher นะคะ แล้วก็ใช้อันสุดท้ายของแถวแรกค่ะ มันจะทำให้หน้าดูมีมิติขึ้นนะคะ เลือกสีได้ตามใจชอบเลยนะคะทุกคน ส่วนรอยสักทุกคนจะเอาหรือไม่เอาก็ได้นะคะ แต่ว่าจะไม่เอาจะเอาเป็นเพ้นท์แทนนะคะ แล้วก็นะคะให้ทุกคนเลื่อนหาอันที่เรากำลังใช้อยู่เลยนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นเพ้นท์รูปหัวใจค่ะ ราคาเพียง 950 บาทค่ะ ต่อไปจะเป็นเมคอัพเซตนะคะ ทุกคนสามารถเลือกได้นะคะ แต่ว่าแต่งเป็นสไตล์ของตัวเองดีกว่าค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นคิ้วนะคะ ทุกคนก็สามารถปรับได้เลย ต่อไปจะเป็นตาค่ะ ให้ทุกคนเลือกได้เลยนะคะ อันนี้เราจะเลือกเป็นอันที่หนึ่งแล้วก็ไปปรับกันเอาเองนะคะ ต่อไปก็จะเป็นเปลือกตาค่ะ ถ้าสมมติว่าทุกคนไม่มีเปลือกตาก็จะประมาณนี้นะคะ จะแบบดูไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่นะ อันนี้คือมีเปลือกตา แล้วก็ไม่มีเปลือกตานะคะทุกคน ส่วนเรานะคะก็จะเลือกเป็นเปลือกตาอันนี้เลย น่ารักสวย ต่อไปจะเป็นคอนแทคเลนส์นะคะ ให้ทุกคนเลือกซื้อได้เลยนะคะ แล้วแต่ใจชอบนะคะ เราก็จะใช้เป็นอันนี้ค่ะ ราคาคือต้องใช้เพชรนะคะทุกคน ต่อไปก็จะกดเป็นอันนี้เลยนะคะ ให้ทุกคนเลือกตามใจชอบนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็คือเราจะเลือกเป็นไอตัว อันนี้ละกันเนาะ สวยดี มันจะทำให้หางตาคือแหลมมาก สวย เหมาะกับสาวแซ่บนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็น eye shadow นะคะ ก็เลื่อนไปข้างล่างสุดค่ะ แล้วก็กดอันที่ทุกคนต้องการเลย แต่ว่าจะใช้เป็นระดับเข้มไปอ่อนจากข้างหลังมาข้างหน้านะคะ ต่อไปก็จะเป็นขนตานะคะ ถ้าดูในรูป ถ้าสมมุติว่าอันที่เราเลือกนะคะ ขนตาถ้าดูในรูปก็จะดูหนาๆหน่อย แต่ว่าพอเอามาใส่จริงนะคะ สวยเป๊ะปังเวอร์วังอลังการมากค่ะ อันนี้ก็จะเป็นจมูกนะคะ ให้ทุกคนไปปรับเองได้นะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นปากนะคะ ปากที่เราเลือกใช้แล้วก็เอามาปรับเองก็คือจะเป็นปากอันนี้เนาะ ก็คือมันแบบว่ามีเว้าตรงกลางนะคะ สวย ต่อไปจะเป็นลิปสติกค่ะ ให้ทุกคนไปเลือกสีนะ สีเราก็จะใช้เป็นสีส้มสำหรับสาวแซ่บค่ะ แล้วก็ให้ทุกคนไปเลือกอันที่เฉดสีจากข้างในไปข้างนอกแบบนี้ ก็จะสวยมากเลย เพียงเท่านี้ก็จะได้หน้าสวยๆแบบนี้แล้วล่ะค่ะ ก็ เอาไว้เท่านี้นะคะ เดี๋ยวไปใส่ทรงผมกันก่อนดีกว่า ให้ทุกคนดูเลยนะคะว่ามันสวยขนาดไหน นี่ค่ะก็จะเป็นแบบเจ้าหญิงเลยนะทุกคน อันนี้ราคาเพียง 2,310 บาทนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเลือกใส่เป็นไอตัวแมวที่อยู่บนหัวนะคะ ก็ รายละเอียดของมันก็คือจะอยู่ที่ราคา 1,500 บาทนะคะทุกคน ก็จบไปแล้วนะคะกับการรีวิวหน้าของเราในตอนนี้นะคะ แล้วก็กดบันทึกได้เลย ก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะ จุ๊บจุ๊บ